สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลย ช่างทอนเราไปไหนเนี่ย
ครับ ไปสว่าง
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปย้ายรถนะฮะพอดีผมประมูลงานได้อยู่จังหวัดหนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าเป็นจังหวัดไหนนะฮะ ผมไปย้ายรถมันจะมีรถ Isuzu Dragon อยู่ทั้งหมด 17 คันนะฮะแล้วก็6ล้อ1คันแล้วก็รถ6ล้อยกอีก1คัน เป็น19คันแล้วก็มีอะไรนะมอไซค์พวกวิกเตอร์พวกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบ100ครับวันนี้ตื่นเช้าหน่อย ผมกับช่างทอนแล้วก็ทีมงานเนี่ยครับนี่ครับเต็มรถเลย วันนี้เราจะไปย้ายกันผมจะค่อย ค่อยๆทยอย เก็บทีละอำเภอจนครบทุกจังหวัดไอ้ทั้งจังหวัด เดี๋ยวความสวยงามความอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ร้านนะฮะ แต่ตอนนี้ ผมดูเบื้องต้นแล้วสวย รถสวยเป็นรถประมูลด้วย รถตำรวจพวกดากอนพวกอะไร4ประตูเงี้ยสวยรถแคปก็มีนะฮะรถนี้มีรถแคปด้วยรถแคปก็สวย ก็ความสวยงามราคาแล้วผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งให้ผมไปถึงหน้างานแล้วก็ให้ผมดูรายละเอียดของรถว่าผมจะเปิดขายคันละเท่าไหร่แล้วผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เราไปย้ายรถกัน โอเคครับหลังจากที่เมื่อวานเนาะ ผมกับช่างทอน ไปย้ายรถมาแต่ผมไม่มีเวลาที่จะทำคอนเทนต์ว่าย้ายมาจากตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับมันก็เลยคุยกับช่างทอนเอางี้เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำคอนเทนต์กันแล้วถ่ายให้ FC ทางช่องเราได้ดูกัน ก็คือเมื่อวานเนาะพวกผมออกเดินทางไป ตั้งแต่น่าจะประมาณ 6 โมงเช้า แล้วก็ย้ายรถกลับมาถึงจนเบ็ดเสร็จอะถึงบ้านอะเกือบ 2 ทุ่มอะ พอดีมันวิ่งเก็บหลายที่อะฮะพอดีผมประมูลได้เมื่อวาน ผมประมูลได้ทั้งจังหวัดเลยนะ ความจริงแล้วรถมีน่าจะเกือบ20 คันแต่ว่าวันนี้ล็อตแรกครับมันจะมี4 คันแล้วก็มีมอไซค์ ก็มีแต่มอไซค์เอาไว้ทีหลังทำเป็นทีละคอนเทนต์ไปก่อนอ่ะโอเคแล้วมาดูคันแรกครับ Isuzu ตัวนี้นะครับเป็นดากอน เครื่อง 2,500 นะครับตัวนี้ อ่ะดูครับดู ตัวนี้เครื่อง 2,500 ผมถือว่าสวยนะเป็นรถสายตรวจคันนี้ช่างทอนดูเครื่องหน่อยครับ เครื่องสวยเนาะช่างทอนเนาะ สวยดีอ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราดูรอบรถก่อนว่าอะไรมันเป็นยังไงเนาะช่างทอนเนาะ เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวดูเราเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะบอกตำหนินะครับว่าตำหนิมันมีตรงไหนมั่งก็คืออ่ะเดี๋ยวดูตำหนิก่อนเนาะช่างทอนตำหนิเนาะตำหนิแรกนะครับกระจกประตูด้านหลังตรงนี้ แตกใช่ไหมช่างทอนแตกครับแต่ว่า ภายใน กระบะลูกกระบะไม่ผุนะฮะลูกกระบะไม่ผุถือว่าสวยนะชัสซีเป็นไงครับช่างทอน สวยครับช่างทอนบอกชัสซีสวยอ่ะภายในช่างทอนเปิดดูภายในหน่อยครับ ไปทีละคันเลยนะฮะ คลิปนี้จะยาวหน่อยอ่ะภายในจะเป็นสภาพอย่างนี้ครับมีเบาะขาดตามอายุการใช้งานเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะฝั่งนี้ผ่านไปนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับช่างทอนไปเราไปดูฝั่งนู้นกัน พอดูฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาสตาร์ทเครื่องดูนะครับเราไปทีละคัน เดี๋ยวไปทีละคันครับคอนเทนต์นี้ ฝั่งนี้ตำหนิไม่มีครับ เป็นเรื่องปกติครับ ถังน้ำมันก็โอเคตามอายุการใช้งานเนาะ เนี่ยครับ นี่ครับ ภายในครับรถวิ่งได้ 340,145 กิโลนะครับรถวิ่งได้ 300,000 นะฮะคันนี้วิ่งได้ 300,000 กว่ากิโลอ่ะมาเดี๋ยวสตาร์ทดูกัน เกียร์ว่างไหมเนี่ย อ่ะว่างอยู่ โอ้โห โหจึ้งเลยช่างทอน ชึ่งเลยครับ นี่นะฮะ โหเครื่อง สุดๆครับตัวนี้เป็น 2,500 เทอร์โบนะฮะดากอนครับเป็น 2,500 นะครับดากอน 2,500 ตัวนี้ผ่านไปอ่ะช่างทอนเดี๋ยวไปดับแล้วก็สตาร์ทดิติดง่ายไหม เดี๋ยวให้ช่างทอนดับแล้วก็สตาร์ทใหม่นะฮะ ตาไฟก็เนี่ยฮะตามอายุการใช้งานเนาะ ปึ๊บอ่ะอีกครั้งหนึ่งครับช่างทอน โอ้โหถือว่าใช้ได้อ่ะมา คันนี้เปิดเท่าไหร่ดีเนาะ คันนี้ 79,000มา ทักมาหาผมครับคันนี้ 79,000 บาทนะครับสำหรับคันแรก 79,000 บาท อ่ะโอเคคันที่1นะฮะFC ทุกท่านที่จะถามผมให้บอกระบุคันด้วยว่าเป็นคันไหนหรือไม่ก็ก๊อปรูปหน้าจอแล้วส่งไลน์มาคุยกับผมนะครับว่าเป็นคันไหน 79,000 บาทไปดูสตาร์ด้าคันที่2ครับมา คันนี้เป็นสตาร์ด้านะครับสตาร์ด้าแคปคันนี้ฮะ นี่ครับเดี๋ยวดู รอบเนาะก็มีตามอายุการใช้งานครับก็ถือว่าโอเคถือว่าบางนะ ถือว่าบางเนาะช่างทอนเนาะถือว่าบางครับเนี่ยครับ ถือว่าบางนะ ลูกกระบะภายใน ลูกกระบะภายในนะครับ
สวยครับ
สวยครับไม่ผุครับ โอเค เดี๋ยวช่วงท้ายนะฮะ ช่วงท้ายก็ถือว่าโอเคครับถือว่าสวยนะสวยนะคันนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลย ถือว่าสวยอะ ก็คืออาจจะไม่สวยมากแต่สวย <coughs> ในระดับของเขาอะรถอายุขนาดนี้แล้วถือว่าแบบนี้ถือว่าโอเคนะ ในความคิดของผมนะครับ สำหรับ FC ท่านไหนที่ อาจจะคิดว่าโอ้รถแบบนี้ยังพูดว่าสวยก็คือให้ท่านเข้าใจนะฮะว่ารถอายุขนาดนี้แล้วสภาพแบบนี้ แล้วมาอยู่แบบนี้ผมถือว่าสวย ถ้าผมพูดอะไรผิดไป FC ท่านไหนไม่ชอบก็อย่าด่าผมนะแต่ว่าก็ด่าได้แหละแต่อย่าแรง <laughs> โอเคคันนี้นะฮะนี่ครับเป็นพวงมาลัย power เรียบร้อยเนาะช่างทอนเนาะ
วงอะไร power ครับผม
พวงมาลัย power เรียบร้อย เครื่อง power เครื่องถืออ่ะช่างทอนสตาร์ทเครื่องดูดิ เผาหัวไหมเผาหัวหน่อยนะเผาหัวสักแป๊บหน่อย นี่นะครับเพิ่งย้ายมาถึงแล้วก็เพิ่งทำความสะอาดนะฮะ เก็บรายละเอียด ขับมาเมื่อวานอ่ะช่างทอนสตาร์ทดิครับ จะติดไหมเนี่ย โอเค <laughs> ไม่ขายหน้า <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่เทอร์โบนะฮะเป็นธรรมดาครับเป็น มิตซูสตาร่า ตัวตาเต็มตัวนี้ปีเกิดสูงด้วยตัวนี้น่าจะ3940เนาะช่างทอนเนาะตัวนี้น่าจะ3940ครับเพราะว่าเป็นตัวตาเต็มนะฮะเป็นตัวแท้ เพราะว่ารถหลวงจะไม่มีตัวย้อมนะครับบางตัวก็ใส่ตาเต็มย้อมเปลี่ยนหน้าชุดหน้าแต่รถหลวงจะไม่ค่อยทำแบบนั้นอ่ะเราไปดูภายในกันครับ ช่างทอนเปิดดูภายในหน่อยครับ ดูภายในนะฮะคันนี้ โอ้คันนี้ก็วิ่งได้เยอะหน่อยครับวิ่ง500,000 กว่าแล้วนะฮะก็ตามอายุรถครับแต่ผมถือว่าค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์นะภายในถือว่าสมบูรณ์อะดูครับดูภายในนะฮะ ภายในถือว่าสมบูรณ์ขอบคิ้วอะไรถือว่าโอเคคันนี้ ก็ชุดพื้นชุดอะไรถือว่าโอเคพวงมาลัย ช่างทอนหมุนพวงมาลัยหน่อยนิ่มไหม หมุนนิ่มเลยคันนี้ใครขับมาช่างทอนใช่ไหมนี่ ช่างบัสขับคันนี้ใช่ไหมขับมาเมื่อวานน่าจะเกือบ300 กิโลเนาะ ขับมาถึงถือว่าโอเคแล้วนะขับมาเกือบ300 กิโล ช่างทอนดับแล้วก็สตาร์ทใหม่ดิสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งครับ ถือว่าโอเคครับคันนี้นะ 75,000มาทักมาหาผม 75,000 บาทสตาร์ด้านะฮะคันนี้ 75,000โอเคคันนี้ผ่านไป ไปดูคันที่3ดากอนคันที่3ครับผม โอเคครับคันที่3นะครับตัวนี้ก็เป็นดากอนซูพรีมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวดูตำหนิรอบคันก่อนนะครับช่างทอน อึ๊บ นี่เป็นไงเนาะ อึ๊บโอเคเดี๋ยวปรับภาพ มีตำหนิตรงนี้โอเคแต่ก็ถือว่าโอเคไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ด้านรอบรถเป็นไงครับช่างทอน กระบะถือว่าสวยอะ ไม่ผุนะบางดี โอเคครับช่วงลูกกระบะถือว่าบางนะ โอ้เสียงยังกับเคาะสังกะสีเลยความบางของรถอ่ะ นี่ครับช่วงลูกกระบะถือว่าบางครับก็ตำหนิมีตรงไหนอีกครับช่างทอน กระจกครบเนาะ แต่ไฟไซเรนตัวนี้ไม่ได้ให้นะฮะต้องถอดนะครับไฟไซเรนต้องถอดวิทยุข้างในก็ต้องถอดนะครับบอก FC ทุกท่านก่อน มีเบาะนะครับเดี๋ยวผมคันนี้ราคาจะต่ำกว่าคันนั้นนะครับเพราะว่าพวกเบาะพวกอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะ เสียหายคันนี้วิ่งได้ 380,000 380,000กับ 390,000คันนี้โอเคตามอายุการใช้งานนะฮะแต่ราคาแต่ละคันจะไม่เหมือนกันขอดูเครื่องหน่อยครับช่างทอนครับ แฟบโอ้เครื่องสวยเนาะ เครื่องสวยทุกตัวเลยวะเนาะเครื่องสวยนะฮะตัวนี้ โอเคเอานี่ไงตำหนิฮะตาไฟแตก ตาไฟแตกครับคันนี้ตาไฟแตกอ้าวโอเคช่างทอนสตาร์ทเครื่องดิเสียงจะเป็นยังไง เสียงจะเป็นยังไงครับสตาร์ทเครื่องหน่อย โอ้โอ้ ถือว่าเด่นอะ power เป็นไงช่างทอนดู power หน่อยครับ power นิ่มเนาะ เอาโอเค power นิ่มนะฮะขออีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคถือว่าโอเค คันนี้นะฮะจะเป็นราคาพิเศษหน่อยเพราะว่าก็บอกตรงๆเนาะไม่สวยเหมือนคันแรก คันนี้เอา 70,000 70,000พอครับทักมาหาผมนะ 70,000 คันที่3นะฮะคันนี้เป็น Dragon Supreme ก็ตามอายุการใช้งานครับคันนี้เอา 70,000โอเคเดี๋ยวเรามาดู D-Max คันนี้ กันครับผมมาคันนี้คันที่3เป็น D-Max รถปีอะไรเนี่ยช่างทอน ไม่ได้เปิดดู ดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็นปีไหน ช่างทอนดูปี0ไหน มีไหม
ไม่มีบอก
ไม่มีบอกเหรอฝั่งนู้นน่ะ
มันจะเปลี่ยนเข็มขัด
เหมือนเขาเปลี่ยนเข็มขัดมาแล้วเนาะ ไม่เป็นไรตัวนี้ก็น่าจะปี48ไหม ประมาณนี้ไหม
48
ประมาณ48ประมาณ47 48เนาะก็ไม่ชัวร์นะครับแต่อย่าด่าผมนะผมประมาณเฉยๆ <laughs> ดูรอบคันดูตำหนินะฮะ กระบะฝาท้าย ความบางครับดูความบางแต่ว่า ถามว่าถึงกับสวยไหมก็ไม่ถึงกับสวยแต่ไม่ถึงกับขี้เหร่ถือว่าดูดีไม่ถึงกับอะไรมากมาย ลูกค้าฝั่งนู้นกำลังดูรถครับมาถึงตอนผมทำคอนเทนต์พอดี <laughs> ตำหนิก่อนนะครับเดี๋ยวพาดูตำหนินะฮะก็มีตำหนิสีตรงนี้นะฮะ นี่ครับประตูสองข้างสำหรับ นักปั้นมือทองทักมาหาผมคันนี้ผมจะเอาราคาพิเศษให้เลย ผมเอาราคาพิเศษให้เลยครับคันนี้ช่างทอนเปิดดูเครื่องหน่อยครับ อึ๊บ เครื่องเป็น 2005 เทอร์โบนะฮะตัวนี้ครับช่างทอนเครื่องติดง่ายไหม ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับช่างทอนครับ มา ขอฟังเสียงเครื่องครับ เอาดีๆเอาดีๆช่างทอน โห เสียงเครื่องหรือนี่โห เปิดแอร์แล้วแอร์เป็นไง เย็นเจี๊ยบเลยโอ้แอร์เย็นครับแอร์เย็นภายในเป็นไงครับช่างทอน โอ้ภายในถือว่าสวยอ่ะดูครับดูภายในนะครับ แต่ว่าวิ่งเยอะหน่อยครับคันนี้วิ่งก็ไปร่วมๆ600,000นะฮะแต่ว่าสภาพแบบเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดราคาให้ฟังนะคันนี้นะ ดูครับ ก็ภายในก็มีเบาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเก็บนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวผมเปิดราคาสำหรับนักปั้นมือทองนะ มาขับกลับได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูประตู นี่นะฮะ คันนี้นะคันนี้นะแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะ คันนี้นะ เอา100,000มาทักมาหาผม100,000 บาทนะครับคันนี้ ช่างทอนอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห อ่ะ100,000 บาทครับคันนี้ รถประมาณปีไหนก็เดี๋ยว กะระยะเอาผมไม่เก่งเรื่องนี้ผมไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวพูดไปแล้วมันจะผิดแล้วก็ปัญหาใหญ่เลย <laughs> โอเคสำหรับท้ายคลิปแล้วเนาะช่างทอนเมื่อวานไปขับมาแต่ว่าอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวผมจะย้ายมาอีกสัก อาทิตย์หน้าก็อีก10 กว่าคันเนาะช่างทอนไม่ต่ำกว่า15 คัน ล็อตนี้นะครับผมยกทั้งจังหวัดเลยแต่ต้องวิ่งเก็บส่วนจังหวัดไหนนั้นผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะมันเป็นที่ผมประมูลมาก็คือไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัด อีก15 คันนะครับโอเคสำหรับล็อตนี้ครบไปแล้ว คันแรกเท่าไหร่นะช่างทอน คันแรก79ใช่ไหมคันนี้ 75คันนี้7คันนี้100,000โอเค โอเคครับท้ายคลิปแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะฮะ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ของผมนะครับตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 สำหรับ สายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าช่างทอนขอบพระคุณครับ ครับเรื่องแปลกแต่จริงครับทีนี้ ผมกำลังทำคอนเทนต์ครับพี่ชายไอ้มาแต่ใส
มาจาก สุรินทร์ครับ
มาจากจังหวัดสุรินทร์
ครับ
โอ้ดูครับดู มากบ่สองขั้นนี่
โอ้งามงามไอ้งามแห้ง
เอาเมื่อก่อนครับ ดูก่อนครับดูก่อนพ่อดูก่อน เอาดูครับดูจะได้ปิดการขายไหมแต่ที่เบื้องต้นแน่ๆชอบแล้วครับ กำลังดูครับดูนอกดูในนี่เป็นการคุยกันท้ายคลิปนะครับนี่คือ สดๆเลย สดๆครับที่ผม <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยเดี๋ยวดูครับว่าพี่เขาจะปิดการขายไหมสตาร์ทเครื่องให้เขาดูหน่อยช่างทอน ดูครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับไม่ได้เฟกขึ้นมานะฮะ ดูครับผม โอ้ นี่ครับ บรรยากาศสดๆครับแบบนี้ก็มีด้วย ดูครับ <laughs> นี่ เป็นไงไอ้
เดิมๆครับของหวาน
เดิมๆเอาวะนี่เอาวะนี่
เอาตัวครับเอา
ฮะ เอา <laughs> คันนี้เอาแล้วครับเอาจักดอน ดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
ดับเครื่องเอาแล้วมันมานี่
ครับ
เอา แล้วคันนั้นเดี๋ยวเมืองปะ
เบิ้งครับเบิ้ง
เมืองอีกจักเข้าคันนั้นเมืองคันนั้นอีกไป เอาดูครับดูพี่เขาจะเอาไหม ไม่ใช่พ่อค้าแต่จะซื้อไปใช้นะครับพี่เขาบอกว่าสอบตำรวจหลายปีไม่ติดครับจะซื้อรถตำรวจไปขี่ครับวันนี้ <laughs>
ปมด้อยเป็นปมด้อยเล็กน้อยดอก
เป็นปมได้จักไหน <laughs> สอบตำรวจว่าติดแต่จะซื้อรถตำรวจไปขี่ครับมือนี้ จ้างทอนสตาร์ทให้ฟังหน่อยสิ นี่ดูครับเมืองความงามครับพี่น้อง ดูความสวยนะครับ โอ้ดูครับสตาร์ทแล้วยืนนิ่งเลยครับแบบนี้หมายความว่าไงครับ พอสตาร์ทเสร็จแล้วยืนนิ่งเลยครับ แบบนี้ก็มีด้วย เอาละครับส่องแล้วครับ เอ้ยมีส่งสายตากันครับผมเห็นได้มาส่งสายตากันแบบนี้ <laughs> ผมว่าไม่เหลือครับ FC ครับ ไม่เหลือนะฮะแบบนี้ไม่เหลือ ไม่เหลือครับผมว่าลักษณะแบบนี้ไม่เหลือดูครับ ดู เอา ขั้นเอาสองขั้นเดี๋ยวผมลดค่าน้ำมันให้อีก เป็นได้ไอ้เดี๋ยวผมลดค่าน้ำมันให้เอาสองขั้นปะ
ครับ
เอาโอเคเอาโอเคครับถ่ายคุยกันถ่ายคลิปเนาะเมียนเลยบ่ไอ้
เงียบ เงียบ
เป็นไงก่อนไปสอบจักปีสอบจักปีสอบตำรวจสอบ2 ปี
สอบ2-3 ปีเลยครับ
สอบ3-3 ปีบ่ติด
บ่ติด
ซื้อรถตำรวจไปขี่เลย
เอาไปขี่อยู่บ้านเลย
ไอ้เพิ่นว่าเป็นปมด้อยสัตว์โอเคครับพี่ชายเขาปิดไป2คันนะฮะเอา2คันเดี๋ยวผมให้ผมลดค่าน้ำมันให้โอเคแต่ยังเหลือ2คันนะสตาร์ด้ากับดีแม็กโอเคครับขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับไอ้ยกโป้นะ
เจ้าครับเจ้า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 
แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วนี่
รถงามมิลิรถงามมิลิ